สวีเดนกำลังเผชิญกับวิกฤตฟอร์มในช่วงเริ่มต้นเส้นทางการคัดเลือกฟุตบอลโลก ภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีม ยอน ดาห์ล โทมัสสัน พวกเขาไม่ชนะใครเลยใน สอง เกมแรก โดยมีเพียง หนึ่ง คะแนน จากผลเสมอ สองต่อ สอง กับสโลวีเนีย และที่น่าอับอายที่สุดคือ แพ้ Kosovo แบบช็อกโลก ศูนย์ต่อ สอง ในช่วงพักเบรกทีมชาติครั้งก่อน แรงกดดันกำลังเพิ่มสูงขึ้นต่อโทมัสสัน โดยกูรูและแฟนบอลต่างแสดงความไม่พอใจอย่างเปิดเผย สถิติในระยะหลังชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวในการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ โดยพวกเขาพลาดการเข้าร่วมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รวมถึงพลาดฟุตบอลโลกถึง สาม ใน สี่ ครั้งหลังสุด ดังนั้น โทมัสสันจึงต้องรีบหาทางยุติความตกต่ำนี้ และตอบแทนความเชื่อมั่นของสมาคมฟุตบอลสวีเดน ด้วยการพาทีมคว้าชัยชนะ ในเกมแข่งขันอย่างเป็นทางการที่รอคอยมานานกว่า หนึ่ง ปี ฝั่งสวิตเซอร์แลนด์อยู่ในช่วงฟอร์มที่ยอดเยี่ยม และมีโมเมนตัมที่ดีเยี่ยม พวกเขาออกสตาร์ทเส้นทางการคัดเลือกฟุตบอลโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยชนะ สอง นัดรวด และมี หก แต้มเต็ม ทีมของมูรัตยาคิน แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพทั้งในแนวรุก และแนวรับ ด้วยการเอาชนะ Kosovo สี่ต่อ ศูนย์ และชนะสโลวีเนีย สามต่อ ศูนย์ ทั้ง สอง เกมเล่นในบ้าน นอกจากนี้ฟอร์มโดยรวมในปี สองพันยี่สิบห้า ของพวกเขา ก็แข็งแกร่งอย่างมาก โดยชนะ ห้า จาก หก เกมที่ลงแข่งขัน สวิตเซอร์แลนด์มีประวัติการเข้าร่วมฟุตบอลโลกที่สม่ำเสมอ โดยผ่านเข้าร่วมมาแล้วถึง ห้า ครั้งติดต่อกัน ตามฟอร์มเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่ดูดีกว่า ในส่วนของเกมรับสวิสเล่นกันอย่างมีวินัย น่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งคะแนนกลับมา รองสวิสที่ราคาปอปอของดีอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น ใครที่อยากได้แนวทางแบบเน้นๆ แม่นๆ ต้องไม่พลาด กดเพิ่มเพื่อนที่คอมเมนต์นี้ได้เลยครับ ทางเรามีโปรโมชั่นสำหรับนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นสเต็ปผิดหมดเราก็คืนให้ หรือว่าผิดคู่เดียวเราก็คืนให้ เราไปถึงสมาชิกใหม่กับสิทธิพิเศษมากมาย เท่านั้นยังไม่พอ เรายังมีเสื้อสโมสรจัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับใครที่สนใจสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอได้เลย